ปรัชญานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาปรับแต่งเว็บไซต์ ที่เป็น SFE นะครับ ภารกิจในวันนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ ผมใช้ธีมที่ชื่อว่า Neve Neve ตัวนี้เป็น FSE คือ Full Site Editing นะครับ สามารถปรับแต่งที่หน้าเพจได้เลย เรามาที่หน้าหลักนะครับ ผมจะมาแก้เมนูด้านบน วิธีการนะครับไปที่ Edit Site ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะฮะ เราจะมาแก้ตรง Header เรามาตรง Header ครับ
เรื่องไม่มีมองกล้องนั้นก็เหมือน
ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วเว็บไซต์ที่เป็น FSE นะครับ เขาจะมี เครื่องมือในการใช้งานแบบ Block Editor ผมกดเพิ่มแบบนี้ครับ สังเกตนะครับ เขาจะทำงานแบบ Block Editor หน้าหลักนะครับ เราเพิ่มคำว่าหน้าหลักลงไป เห็นไหมฮะ ผมก็เลื่อนมาที่หน้าแรก ใส่ ลิงก์ลงไปครับ เพิ่มลิงก์ครับ เซฟ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลอง preview ดู ถ้าหน้าตาเว็บไซต์ยังไม่เปลี่ยน บางครั้งนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะช้า ข้อมูลอาจจะยังส่งไม่ถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ อยากให้ผมทำอะไรแจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ